อยู่ตรงนี้เอาใจเธอทุกทาง หากอ้างว้างเหงาใจ เธอได้รู้ได้หนึ่งพาแล้วทีนี้ คอยคู่ อย่าเฝ้าดูแลกันไม่ห่างหาย เหลือบยุงรินหรือไรไม่ให้ต่อ จะไม่ยอมให้ใครมาวุ่นวาย ทุ่มเทใจด้วยรักไม่เสื่อมคลายขอบคุณครับ เธออยากได้อะไรขอให้ บอกขอบคุณมากครับร้องได้ช่วยกันร้องพร้อมกันนะขอเชิญขอมาขอมาได้ เลย ไม่เคยไม่เคยจะเคืองขันขอ ขอกระต่ายขอจัน เธอไม่ต้องรอแต่เธอมาขอ ขอลา น้ำตาตกใน ช่างใจร้ายทำกันได้ลงคอ เอ่ยคำขอคำนี้ รับไม่ไหว คิดไปเองว่าเธอคือคู่ใจ ทำได้ไงปล่อยฉันฝันข้างเดียวโบกป้ายไฟพร้อมกันฮะ เอาขอเชิญขอมาขอมาได้เลย ไม่เคยไม่เคยจะเคืองขัดขอ ขอกระต่ายขอจัน เธอไม่ต้องรอ แต่เธอมาขอ ขอลา น้ำตาตกในร้องได้ช่วยกันร้องสุดท้ายครับมา ขอเชิญขอมาขอมา โอ้ยสุดยอดฮะขอกระต่ายขอจัน เธอไม่ต้องรอ แต่ ขอลา โอ้โห ชื่นอกชื่นใจมากวันนี้ แต่เธอมาขอ ขอลา น้ำตาตกใน ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีอีกรอบนะครับผมชาวจังหวัดจันทบุรีทุกคนมากๆนะฮะโอ้วันนี้ตื่นเต้นมากๆคือตั้งแต่อยู่บนรถตู้แล้ว ตอนแรกก็แบบทำจิตใจให้สงบแล้วเราจะขึ้นเวทีแล้วเดินขึ้นเวทีเท่านั้นแหละ ป๊อก ถือว่าอะไรนะ อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหน่ารักมากโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยวันนี้มาถึงที่จันทร์ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นเคยฮะวันนี้คนก็รักก็กำลังใจล้นเหลือมากๆขอบคุณครับผมสำหรับดอกกุหลาบครับ อ่า น่ารักขอบคุณมากๆครับ อ่ะผมน้องลีโอนะครับผมไมค์บนนี่ลีโออธิปนะครับ ขอแนะนำตัวนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาเช็คอินถึงนี่นะฮะ